สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคน มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้ มาเจอกันนะครับที่เพจ ออกกรพลังเลข นำโชคนะครับ ต้องการเช็คระบบในคอมเมนต์นะครับถ้าคอมเมนต์ขึ้นก็แสดงว่าระบบการสื่อสาร ไม่ติดไม่ขัดนะครับในช่อง คอมเมนต์นะครับเพราะนั้นฝากทุกคนช่วยกัน พิมพ์ให้เห็นหน่อยนะครับ ไม่แม่นดิถาเอาอย่างเดียวลื่นไหลเพราะว่า ต้นทางกับปลายทางสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง พูดฝ่ายเดียวแล้วก็คนหนึ่งไม่รู้ว่าได้ยินไม่ได้ยินมันก็ ไม่ตอบสนองเนาะว่าง่ายๆก็คืออาจารย์บอกไปทางคุณบ่ได้ยิน บอกให้พิมพ์ก็ไม่พิมพ์อาจารย์ก็ แสดงว่าทุกคนไม่ได้ยิน นะแสดงว่าเน็ตของอาจารย์มีปัญหา มันจะเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นทุกคนได้ยินอะไรนะก็ ช่วยทำตามที่พูดเด้อพี่น้องบ่เสียหายอย่างนะ ให้ก็ให้ฟรีๆ เนาะ ช่วยกัน เวลานั้นก็ไม่เห็น <laughs> เพราะไม่มีส่วนร่วมนะครับไม่มีส่วนร่วมในเพจเพราะฉะนั้นเพจมันเป็นระบบเพจ Facebook เนี่ยมันเป็นระบบ AI นะครับเป็นโปรแกรมนะก็ศึกษาพฤติกรรมของผู้ใช้นะคน เรานะสนใจในเรื่องไหนนะ มันก็จะผ่าน นะเคยกดจะถูกใจเคยดู ทุกคนเคยดูโฆษณาผ่าน เพจผ่านเฟซบุ๊กเราไหมเราแค่กดถูกใจหรือกดดู ต่อไปนะสินค้าต่างๆที่เราหานะที่เราเคยดูมันก็จะผ่านหน้าเฟซของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เหมือนกันนะจะได้ไม่พลาดแนวทางของอาจารย์ก็ให้มีส่วนร่วมนิดหนึ่งนะกดถูกใจแล้วก็เม้นพวกนี้แชร์พวกนี้ไม่พลาดอ่ะ เห็นขึ้นมาแล้วนะครับสวัสดีอีกนะครับทุกๆคนนะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านรายชื่อนะครับคนที่มาคนแรกน่าจะเป็น คนเดิมนะครับ คุณแมนยูจากขอนแก่น อ่ะ ส่วนรัฐบาลใครยังไม่เห็น แนวทางในส่วนของชุด เต็มนะครับชุดใบฟ้าแล้วก็ ตัวเด่นนะครับใครยังไม่เห็น เดี๋ยวจะทวนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ไม่เห็นจะไปอยู่ใส่เนาะ <laughs> น่าจะอยู่นะ จำไว้เด้อพี่น้องถ้าจะหาแนวทางของอาจารย์ถ้าอาจารย์ได้ปล่อยในเพจแล้วไลฟ์สดให้ไปแล้วนั้น นะพิมพ์คำว่าหวยกรกาฬสินธุ์ หรือหวยใบฟ้าอย่างเงี้ย มันไปเต็มตามช่อง YouTube ต่างๆแล้วนะครับ เจ้ายับซ่าเพราะอาจารย์จะมาลงเพจก็คือวันหวยก่อนหวยออก1วัน สมมติว่าหวยออกวันที่1อย่างเงี้ย อาจารย์มาลงวันที่31เจ้ากับประท่านเขาแล้ว มันอัน ถึงบาอันก็ราคาลดนะ3วันสุดท้ายนี่เจ้าประท่านเขาแล้ว เพราะฉะนั้น รัฐบาลนะ เรารู้ก่อนเราก็หา นะครับช่องทางไหนเราบริหารเอาเนาะ นะครับยังไม่เห็นนะอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาถามตัวเด่นก่อนนะตัวเด่นนะครับ แสดงว่าไม่ติดตามแสดงว่าเพิ่งมาติดตามอาจารย์นี่เนี่ย แต่คนที่ติดตามเขาจะรอแล้วว่าอาจารย์ไลฟ์วันไหนจันทร์พุธศุกร์นะเที่ยงปุ๊บก็สิไม่จอบแล้วไม่จอบเขาก็จะมาเลื่อนมาค้นดูในเพจแล้วอาจารย์มาหรือยังเนาะอาจารย์ลงอะไรเนาะ นะครับอันนี้คือพวกที่ FC ที่เขาติดตามมานานนะครับ ถ้าตั้งแต่ปี6 62 63 64นั่นเอง แห่งร่ำรวย นะ ถ้าตั้งแต่ช่วงนั้นนะเพจอาจารย์ชื่อเพจกรกาฬสินธุ์ FC ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ นะ เมษามาหลุดตุลา นะตัวเด่นของอาจารย์ ตัวไหนล่ะทุกคนนะ พอจะรู้ไหม งวดนี้นะครับ งวดนี้อาจารย์ให้ไปคนน่าจะรู้เนาะนะใครที่ยังไม่เห็น นะ ชุดเต็มนะครับ ตามนี้ เห็นไหมสังเกตเลข3ตัวนะทุกหาง นะครับ อาจารย์ไป ทุกหาง คือเน้นไปตามนั้นเลย นะครับส่วนลอตเตอรี่ที่ซื้ออาจารย์ซื้อไปอยู่ ทั้งสองหลักนะเพราะฉะนั้นใครอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์รวย นะครับรวย นะครับประมาณนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ นะให้หมดแล้วเนาะ หวังว่าทุกคนคงจะไปหา นะครับ ลอกข้อสอบไปแล้วไปหาจัดนะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ นะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง